สวัสดีค่ะน้องแบม
สวัสดีค่ะอาจารย์
วันนี้อยากทำสีใหม่ใช่ไหม
ใช่ค่ะอาจารย์แบมอยากได้ที่แบบว่าเปลี่ยนสีใหม่อะค่ะแต่ว่าไม่ต้องเติมโคนมากค่ะเพราะโคนแบมเริ่มยาวมากแล้วค่ะ
ค่ะ อืม ยาวมากแล้วเนอะประมาณสี่เซนได้ สีที่แบมอยากทำสีประมาณไหนคะ หรือว่าเดี๋ยวดูชาร์ตสีก่อนไหม
ดูชาร์ตสีก่อนก็ได้ค่ะอาจารย์
อ่ะค่ะอ่ะแบมลองดูสีก่อนนะคะ ว่าอยากได้โทนไหน อยากได้เข้มหรืออยากได้สว่างหรือยังไง
อืมอยากได้เข้มนิดนึงค่ะอาจารย์อาจารย์มีแนะนำไหมคะ
เข้มนิดนึง ถ้าจะให้แนะนำเป็นเข้มสุดตอนนี้ของอ่า Ultimate จะเป็น ซี บี Choco Brown นะคะเข้มสุดจะเป็นเลเวลสี่เลย
ค่ะ
ถ้าเข้มสุดมันจะดูทึบไป
ใช่หนูว่ามันเข้มไปค่ะอาจารย์
ใช่อาจารย์ว่าน่าจะเป็นเลเวลแปดขึ้นผม ตอนนี้แบมอยู่ในประมาณเลเวลเจ็ดเนาะ เพราะฉะนั้นถ้าเลือก
ค่ะ
ซี บี ผมอยู่เลเวลเจ็ด แบมก็จะได้ตรงนี้เลยเนี่ยประมาณนี้ค่ะ ดีไหมคะ
ได้ค่ะกำลังดีค่ะอาจารย์
กำลังดีเนาะ สีเดียวเหรอคะ หรือว่ายังไง
อืมสีเดียวมันอาจจะทื่อๆไปอาจารย์มีแนะนำไหมคะ
เอางี้ละกัน ถ้าเป็นสีเดียวเนี่ยมันจะดูเรียบเกินไปอาจารย์จะแนะนำเป็น
ค่ะ
dip ที่ปลายผม แล้วก็ลงแว็กให้เป็นสีสันนิดนึง อาจารย์มี reference ให้ดู เป็นโทนสี choco brown แล้วก็อาจารย์เนี่ยจะ dip ปลายให้ แล้วก็ลงแว็กเป็นสีนี้โอเคไหม
แบมว่าสีมันแรงไปนิดนึงค่ะอาจารย์มีสีอื่นให้แบมเลือกบ้างไหมคะ
อ๋อไม่ไม่ชอบสีออกแดงใช่ไหมคะ งั้นงั้นเป็นส้มดีไหมคะ
ใช่ค่ะ
ส้มก็สวยดีนะคะ
ก็ได้ค่ะมาดูค่ะ
ได้ค่ะ
ขั้นตอนการทำงาน หนึ่ง ปรับสีให้เสมอกันก่อน โดยลงสีที่ปล้องกลางของผม ด้วยสี ซี บี แปด ไฮโดรเจน เก้าเปอร์เซ็นต์ ทิ้งเวลาที่ สามสิบ นาที แล้วเติมโคนด้วยสีเดียวกันอีก สิบห้า นาที สอง dip ปลายผมด้วยผงฟอกกับไฮ หกเปอร์เซ็นต์ ทิ้งเวลา สี่สิบ นาที สาม ใช้ Dipso Color Wax สีส้มประกายแดง ลงบริเวณที่ dip ปลายผมไว้ ทิ้งเวลาที่ ยี่สิบ นาที ตามด้วยสเปรย์กันความร้อน Conditioning Spray และขั้นตอนสุดท้าย ไดร์ผมเซ็ตทรงให้เรียบร้อย จบงานด้วย Smoother Serum